สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเว็บเติมเกม ยี่สิบสี่ Store นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเติมเกมนะครับเราจะมาสุ่มรางวัลหรือสุ่มเพชรนั่นเองนะครับที่ผมมาแนะนำเว็บนี้ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าเว็บนี้นะครับได้จดใบพาณิชย์ได้ถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บแล้วเราสามารถล็อกอินโดย Facebook ก็ได้นะครับผมต่อมานะครับผมให้เรากดมาที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็เลือกอันที่สองนะครับแจ้ง ไอ ดี Wallet นะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเราก็โอน Wallet นะครับให้กับเบอร์นี้นะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงมากรอกไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็เติมไป ห้าสิบ เครดิตนะครับกดมาที่สุ่มของรางวัลนะครับจะมีกิจกรรมให้เล่น สาม เกมนะครับผมก็มีจะมี Lucky Spin โยกสล็อตนะครับส่วนผมจะเล่นเป็นโยกสล็อตแบบ สาม อันนะครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สุ่มทีละครั้งเนี่ยจะสุ่มทีละ สิบ เครดิตนะครับผมโอกาสที่จะได้ก็จะมี สาม เท่าเลยนะครับผมเพราะว่าจะมี สาม สล็อตให้เราเล่นนะครับผมแล้วก็แต่ละสล็อตนี่จะเป็นทั้งโทรศัพท์ทั้งเพชรแล้วก็ทั้งเป็นเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โหมาอันแรกก็ได้เพชร หนึ่งพันหกร้อย เลยนะก็นี่นะครับผมโอเคสุ่มมาแค่ครั้งแรกก็ได้เลยนะฮะดีจัดๆเลยนะครับผมรอบต่อไปครับผมมาดูกันนะฮะ เฮ้ย โอ้โห ได้ หนึ่งพันหกร้อย เพชรอีกแล้วนะครับผม อ้าวได้จริงเหรอเนี่ยโอ้โห สุ่มไปอีกเลยนะฮะผมวันนี้ผมเติมมาแค่ห้าสิบเครดิตเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหรอบนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกเพชรนะครับผมอีกสองรอบนะครับเหลืออีกสองรอบเท่านั้นดูนะฮะเราจะได้อะไรหรือเปล่า โอ้รอบนี้ไม่ได้นะครับ เหลือรอบสุดท้ายนะครับทุกคน ไปฮะรอบสุดท้ายขอ ขอสักพันเพชรขอสักพันเพชร เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยไม่น่าได้นะครับผม โอเคนะครับก็รู้สึกว่าน่าจะได้มาประมาณ สามพัน กว่าเพชรนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่เลขนะครับผมแล้วก็วิธีการเติมเพชรเข้าเกมนะครับเขาทำกันยังไงอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาในเว็บเติมเกมจะเลือกเป็นเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า ไอ ดี เกมของเราก็ได้นะครับผมเมื่อเราล็อกอินนะครับผมหน้าตาก็จะเด้งมาประมาณนี้นะครับส่วนผมจะเลือกอันนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นช่องที่สองของเกมนะครับเราก็จะเราสามารถก๊อปโค้ดตรงนี้นะครับผมอันนี้คือโค้ดที่ผมเติมเกมแล้วนะครับทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะอันนี้เป็นโค้ดที่ผมสุ่มได้นะครับผมเติมไปแล้วมันเติมอีกไม่ได้นะครับแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมได้จริงนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับแล้วก็เหลือ หนึ่งพันหกร้อย อีกสองอันนะครับผมเดี๋ยวขอก๊อปวางให้เสร็จเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคครับผมเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมนะว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่ได้เพชรจริงหรือเปล่านะครับผมอ่ะนี่นะครับทุกคนเพชรผมก็เข้ามาแล้วนะครับเป็น สามพันเก้าร้อยสามสิบสี่ นะครับบวกกับอ่าที่ผมมีอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมก็ได้จริงนะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับก็ลองไปสุ่มได้เลยนะครับหรืออยากจะเติมเกมเว็บ ยี่สิบสี่ Store ก็สามารถไปเติมได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับช่องของ Cakexi นะฮะโอ้โหวันนี้เป็นไรไม่รู้พูดไม่ค่อยชัดนะลิ้นโคตรแข็งเลยครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสามเกือบตีสี่แล้วนะครับผมที่มาทำคลิปนะฮะก็วันนี้นะครับผมยังอยู่ใน อี พี เดิมก็แล้วกันนะเป็น อี พี ที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือผมมีชื่อว่ามีครบทุกท่านะครับและนี่ก็คือท่าของเรานะครับที่เราจะเอาไปขิงโดยการแต่งตัวไก่นะครับผมแต่ว่าพิเศษมาหน่อยก็คือผมมีรูปโปรไฟล์ แกรนมาสเตอร์ นะครับผมนี่เป็นไงเท่ไหมนี่นะครับให้ดูชัดๆนะผมว่าอันนี้น่าจะชัดสุดแล้วแหละนะครับผมก็อันนี้ก็คือรูปโปรไฟล์ แกรนมาสเตอร์ ระดับ top ร้อยนะครับผมซึ่งระดับระดับพันระดับแบบหลังๆ แกรนมาสเตอร์ หลังๆเนี่ยก็คือจะไม่มีเอฟเฟกต์พวกนี้นะครับผมของผมก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับเป็นโอ้โหสวยมากๆนะครับผมอันนี้คืออันเก่านะซึ่งอันเก่าก็ดูหรูดูแพงนะแต่ว่ามันอารมณ์แบบว่า top อันนี้คือมีสามร้อยคนนะครับผมอ่าแต่ว่าเขาทำใหม่แล้วรู้สึกว่าจะทำให้มีประมาณ สองพัน คนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็รับ rank Grand มันก็เลยดูแบบว่าเออมันขึ้นง่ายเกินไปนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคนเขาก็อยากขึ้นเยอะนะครับผมก็ทำให้คนอยากไต่ rank เยอะนะครับผมแต่ว่าเราอยู่อันดับ top ร้อยนะครับนี่ก็คือเป้าหมายของเรานะครับซึ่งก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับก็เป็นโปรไฟล์ที่มีเอฟเฟกต์นะผมมีสี่อันนะครับผมแต่ว่ามีสองอันนี้ที่ไม่ใช่ถาวรนะครับผมมีเวลาจำกัดนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยในโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับทุกคน มาครับผมตอนนี้ผมเวลแปดสิบเอ็ดนะฮะไม่รู้ว่าจะมีคนกดผมโดนหรือเปล่านะไม่มีไม่รู้ว่าจะมีใครมือซนมากดมากดส่องผมหรือเปล่านะถ้าส่องก็คือแบบเฮ้ยเจอ rank แกรนมาสเตอร์ เก่านะฮะตอนนี้ผมอยู่ Diamond สองนะครับผมยังไม่ขึ้นนะก็ต่อให้เขาก่อนนะใครจะรีบขึ้น Grand ไปก็รีบไปเลยนะครับก็เป็นเวลาพักผ่อนนะครับผมต่อให้เขาก่อนโอเคเดี๋ยวเราค่อยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้อะไรเนี่ยทำไมเขาเดินแบบเนี้ยเฮ้ยโปปะเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ยผีหลอกทุกคน เฮ้ยทำไมเขาเลื่อนแบบนั้นนี่เจอตอนกลางคืนนี่วิ่งหนีเลยนะเจอรอยอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิโคตรหลอน <laughs> ต่อยต่อยต่อย <laughs> โคตรหลอนนะทุกคนดูดิ ทำไมเขาทำงั้นน่ะมาทุกคนไหนๆแล้วก็มีครบทุกท้ายสองคนนี้จีบกันเฮ้ยทุกคนผมเจอผมเจอเนื้อคู่ ดำปิดปีเหมือนกันเลย นี่แรงโก ไม่ค่อยหัวใจด้วย นี่ เป็นไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไหนลองแอคดิแอคให้เขาดูก่อน นี่ เป็นไง ตกใจแล้วสิถึงกับเดินหนีเลย <laughs> เฮ้ยมีสาวเดินมามีสาวเดินมา ขอแอคก่อนละกัน นี่ชื่อคือแบบว่าเรียกร้องความสนใจมากเลยนะฮะ <laughs> ชื่อบอกว่ามีครบทุกท่านะครับผม นี่เบาๆตอนนี้มียี่สิบเอ็ดคนนะฮะเฮ้ยผมว่าปักธงเลยดีกว่านะปักธงเลยจะได้คนมามุงนะฮะ นี่ ปักธงปักธงกดท่าด้วย นี่ แรงไก่ ไอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสองคนชุดนักแข่งด้วยนี่ ถ่ายแรง <laughs> ไม่ขึ้นแรงแกน <laughs> แรงแกนไม่มีโอ้โหจบละมันใช้คำว่ามีครบทุกท่าไม่ได้เนี่ยเพราะว่าแรงแกนยังไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอา <laughs> ถือว่าพักผ่อนเออขอแอคท่านี้ละกันท่านี้ก็จำกัดเวลานะครับหนึ่งเดือนนะครับผม เดี๋ยวแกเต้นไก่วะ ก็ได้แค่เต้นไก่อะครับทำไมหรอ <laughs> นี่เต้นไก่เหรอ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  <laughs> นี่กดท่าครับเต้นไก่แต่มีมีท่านี้เปล่าเต้นไก่ใส่คนอื่นอ่ะคือท่านี้ต้องเล่นชนะนะ
ใช่ใช่
ต้องเล่นสี่วีสี่ชนะนะครับผม อันแน่หัวเราะกบเกลื่อน เฮ้ยมีสาวมีสาวสาวให้หัวใจทุกคน นี่แน่ ชอบครับชอบเฮ้ย ขำเฉย แกน comeback ด้วยนะฮะย่อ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  นี่กดใจให้อีกทีนึงย่อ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  <laughs> พี่เค้กเฮ้ยรู้จักผมเฉยเลยฮะตกใจทุกคนกดตกใจฮะอะไรนะตกใจมากเลย <laughs> นี่กดใจกดใจทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่า มาครับผมห้องต่อมานะฮะรู้สึกว่าสาวว่าไงครับผู้สาวกดใจให้หน่อยละกันสาวย่อให้เราอ่ะอันแน่เป็นไงเจอรูปโปรไฟล์ถึงกับกดใจให้ผมเลยละสิเฮ้ยทุกคนมีคนมาลุมมีคนมาลุมมีคนมาต่อยมีคนมาต่อยอะไรครับนี่เดี๋ยวเจอท่าถ่ายแรงแกนผม นี่ <laughs> ท่าถ่ายแรงแกน <laughs> เขาบอกขอธงว่ะเขาเห็นชื่อผมแน่ๆเลย นี่เอาท่านี้ไปก่อน basic basic เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ยขำผมทำไมครับขำผมทำไม ผมมีนะปักธงอ่ะแต่ผมยังไม่กดเฉยๆนี่เราต้องมาเป็นพิธี ช้าช้าช้าๆไปก่อนช้าๆไปก่อน นี่มีมีสาวมาย่อให้แล้ว <laughs> เป็นไงสาวให้หัวใจ เฮ้ยมีคนมาลุมลุมเอ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่ชอบคนตีหัวนี่ทุกคนเดี๋ยวเราแอคกับเขาหน่อยละกันนะฮะ นี่แอคกับเขาหน่อยละกัน ขอปักธงมาผมจัดไปครับ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว อย่ามาตีหัวเรา ไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบคนตีหัวเลยอ่ะนี่ ใครตีหัววะ <laughs> เห็นไหมมันไม่ค่อยมีใครชอบหรอกครับตีหัวมันรู้สึกเคืองหูเคืองตาไงไม่รู้เวลาหัวโตๆอ่ะ จะดูอะไรก็บดบังทัศนียภาพไปหมด ว่าไงครับสาวๆ เชดนี่เป็นไงถ่ายแรงแกน ถ่ายแรงแกนพี่เค้กเหรอ <laughs> นี่ครับห้าครับห้าด้วยถ่ายแรงแกนทิปไปก่อนทุกคน นี่สงสัยต้องเอารูปแรงแกนขึ้นหัวละ เอ๊รูปแรงแกนขึ้นหัว แรงแกนทิปแรงแกนทิปกดใจให้สาว เอฟ ซี ครับนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับย่อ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 โอเคทุกคนเราเปลี่ยนห้องดีกว่า มาครับทุกคนห้องถัดมานะครับโหเข้าห้องมาก็เจอคนกล้ามทองอยู่ข้างๆเลยนะฮะ ว้าว พี่เขาตึงมากเลยทุกคนดูดิรัศมีผมดับเลยอะ <laughs> รัศมีผมดับเลยอะกล้ามทองยืนข้างหน้าผมอะ ดูดิดูข้างหลังเขาก็ยังเด่นกว่าทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเขาคามุยไปแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้ามานะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครกดส่องโปรไฟล์เรานะครับซึ่งสีแดงกดส่องมาแล้วนะครับเขาชื่ออะไรเขากดส่องโปรไฟล์เรานะฮะ ปักนี่ เห็นผมมีชื่อว่ามีครบทุกท่านี่บอกให้ผมปักเลยนะ นี่ถ่ายแรงแกนแรงแกนทิป <laughs> ถ่ายแรงแกนทิป อันนี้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 เจ๊เก้เขาคิดว่าผมจะถ่ายแรงใช่ไหม นี่กดท่านี้ไปก่อน ท่าแห่งชัยชนะ บะเท่อิหลีเด้ โคตรเท่รู้สึกว่าทำไมมีแต่มีแต่ผมกดท่านี้คนเดียวเนี่ย คนอื่นไม่มีเหรอ <laughs> มีแต่ผมมีเหรอท่าเนี้ยดูดิไม่ค่อยเห็นคนกดท่านี้เท่าเท่าไหร่เลยนะครับทุกคนนี่เขาบอกผมปักทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอคให้ครบทุกท่าก่อนนะ เดี๋ยวมันไม่ขังนะอุตส่าห์บอกว่ามีครบทุกท่าแล้วนะครับนี่ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ลูกซองยาว ลูกซองยาวแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ ตอนนั้นผมพูดว่า ยู เอ็ม พี เฉยเลยคลิปที่แล้วอย่างหา <laughs> นี่ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วก็ เอกเอ้ยทุยสกาอูอุตส่าห์ว่าจะไม่พูดผิดละ <laughs> อุตส่าห์แบบตั้งสมาธิว่าจะไม่พูดผิดละพูดผิดเฉยเลย มาครับ เอ เค ธงต้องมาละเขาบอก ธงต้องมาละ นี่สับปืนรอสับปืนรอสับปืนรอ แล้วก็ท่านี้ ฟึบ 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 มัด ไม่ พอใจยังพอใจยัง พอใจยังครับ <laughs> ต่อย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 ไม่เลิกต่อยไม่เลิก <laughs> นี่ถ่ายแรงด้วย <laughs> ถ่ายแรงทิปแรงทิป เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปหรือเปล่าเขาจะถ่ายรูปหรือเปล่าไม่ถ่ายครับไม่ถ่าย <laughs> ธงย้ายธงย้าย พี่ชายฟักอะไรอ่านไม่ทัน เอออ๋อเขาจะแอคเขาจะแอคทุกคนให้เขาแอคก่อน ห้องถัดมาครับอุ้ยทุกคนมีคนแต่งตัวเป็นไก่เหมือนผมด้วยตัวเป็นไก่จะม่อสาวแล้วเฮ้ยว่าไงนายแต่งตัวเป็นไก่เหรอนายของจริงเปล่าเราของจริงนะ เราแต่งตัวเป็นไก่เนียนกว่านายนะ นายเอาหมัดน้ำแข็งมาทำไม เฮ้ยเจอคนเดิมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ตกใจหมดนึกว่าเจอคนเดิมนะกล้ามทองกับหัวอะไรเนี่ยหัวหนังจีนหัวหนังจีนหัวที่มันเหมือนหนังจีนนะทุกคนดูดิมันใส่แล้วก็อะไรยาวๆห้อยลงมาเฮ้ยถ่ายแรงแกนถ่ายแรงแกนถ่ายดีถ่ายดีแน่จริงถ่ายดิแน่จริงถ่ายเหมือนผมดิ เนี่ยเนี่ยถ่ายได้เปล่า ปักธงเฮ้ยมีคนเดินมาฟันบอกผมปักธงด้วยทุกคน นี่เป็นไงเราเดอะแก๊งแก๊งแรงทิปเว้ยรู้จักว่าแรงทิปอะแรงใหม่ใน Freefire แรงทิป อะไรอะปักธงปักธงเย้เย้ขอแอคหน่อยละกันก่อนจะปักธงขอแอคหน่อยละกันทุกคน นี่ เฮ้ยสาวบอกปักธงคนนั้นบอกไม่มีว่ะ โมก็มา นี่เฮ้ยมีไซตามะไซตามะมาแอคข้างๆผมด้วยทุกคน สวัสดีครับอาจารย์ เซนเซ <laughs> อาจารย์หมัดเดียวจอดว่ะเว้ยมีทุกท่าเลยว่ะ เจ็ดเก้ มาดีครับคุณจะวัดกับผมไหมไซตามะ เรื่องหมัดผมอาจจะแพ้แต่เรื่องรักแร้เหม็นผมอาจจะชนะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเป้าคุณจะเอากับผมเป้าคุณไซตามะคุณจะเอากับผมเป้า มาดิ มาดิ ผมไม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะชนะ มาเลย มาดิ เออ เออ เอาแล้วโคตรเดือดโคตรเดือด มีถ่ายถ่ายแรงทิปถ่ายแรงทิปมาดิมีเปล่า <laughs> ขำขำ อ่ะท่านี้ก็ได้มีเปล่ามีเปล่าเฮ้ยให้ไว้ใจเฉย นายแพ้เราแล้ว เราอะโหดมากเลยนะ บอกไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเค เอาว่า แต่ว่านายไม่มีท่าใครชนะ ก็ถือว่าเราชนะละกันนะ <laughs> เพราะว่าท่านี้มันต้องเล่นมาด้วยฝีมือนะครับผมต่อให้คุณเติมเยอะขนาดไหนคุณเล่นแพ้คุณก็ไม่มีท่านี้นะครับผมบอกไว้ก่อนมีเปล่าไซตามะแค่นั้นแหละไม่ต้องขำเยอะครับมีเปล่าอ่ะถ่ายท่าแรงทิปให้เขาก่อนแล้วกัน แชะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าก็ถือว่าพีคถือว่าพีคทุกคน ถือว่าเขาใจกล้าอยู่พอสมควรพี่เค้กปะหรือพี่นี่พี่เค้ก <laughs> สวัสดีครับสาวๆพวกผมคนตึงน้องเขาจะ add มาด้วยอ่ะเดี๋ยว add น้องเข้าไปก่อนแล้วกันนะเผื่อจะได้ทำคลิปปักธงอะไรเงี้ย add ไปก่อน add ไปก่อน ซีโฟร์เมืองลาว <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมวันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับตีสามตีสี่คือผมค่อนข้างที่จะเพลียมากเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผลงานผมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่ปิดฉากแบบเท่ๆ